โอเคนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Team Fortress นะครับ ไม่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 ครับ เราจะมารีวิวของในเกม Team Fortress ของผมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับแชท Let's go
ทำไมเต้ต้องพูดว่าแชทวะ
เอาทำไมล่ะ
ไม่อยู่ไปกินแล้วต่อดับ
Let's go friend อ่าวันนี้เรามารีวิวของในเกมกันนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลย Let's begin. โอเคเริ่มนะครับ มาเรามารีวิวของกันเลยนะครับ ในของในสเกลทั้งหมดผมก็มีประมาณนี้นะครับ มีปืน scattergun ที่แบบได้เปลี่ยน skin มาแล้ว แล้วก็นี่ ปืน ปืน Rocket Launcher Kill Streak แล้วก็นี่นะครับ Pyro
ถ้าอยากรู้คุณคุณรีวิวใครน่ะ
ปืนบี skin หาอะไรนะ
คุณรีวิวใครน่ะ
ก็อัดวิดีโออยู่ไง
อืม
อัดอยู่
อ๋อเอ๊ะอยากรู้นี่คุณมันได้เสียงผมไหมน่ะ
ได้ยินดิ ไม่ก็ก็พูดไปเลย แล้วก็นี่ครับ
ผมอยากรู้เดี๋ยวคุณส่งคุณส่งช่องผมมาให้เอ๊ะส่งช่องคุณมาให้ผมได้ปะ
ได้ได้ได้
ยังไม่เคยเห็นช่องคุณเลย
แล้วนี่ครับปืนนี่ minigun โคตรสวยมากเลยครับ นี่ครับ
สีน่ะ
นี่ครับ
ไอไอตินสีสีเขียวปะน่ะ สีสีเขียวเหรอ
สีสีอะไร
สีสีเขียวปะน่ะมีด้วยกันติน่ะสีสีเขียวปะน่ะ
ใช่ใช่มั้งอ่ะ อันนี้เป็นปืนคาร์บอย
มั้ง
แล้วนี่ครับบูเดน ก็นี่นะครับ มีปืน crossbow นะครับ แล้วนี่ medigun แล้วก็ Ubersaw sniper เป็นนี่ครับ นี่ครับ มีมี Stinger ด้วย แล้วนี่ครับแล้วนี่กระทะ แล้วก็อันต่อไปก็นี่ครับ อาวุธของ spy นี่ครับ โอเคเวลผมก็เลเวลเจ็ดนะครับ ซึ่งในของทั้งหมดใน backpack ก็มีประมาณนี้ครับ
โอ้ยถ้าผมไม่เล่นนะถ้าผมเล่นเป็นนะผมเล่นแป๊บเดียวผมได้เวลสิบแล้วเว้ย
เลเวลสิบเหรอ
เอ้ยเนี่ยปกติผมผมเล่นผมเล่นเกมแนวยิงปกติถ้าผมเล่นถ้าผมเล่นแบบจนเป็นอะแบบ เล่นเป็นผมเล่นไปเดียวก็เลเวลสิบอยู่แล้ว
เหรอ แล้วนี่คือ
เลเวลขึ้นเยอะอยู่แล้ว
แล้วนี่คือ
แต่ผมเล่นเนี่ย
อ๋อ
ผมเล่นไม่เป็นไง
อ๋อแล้วนี่คือ Q Stake Air Side นะครับ ซึ่งเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อันนึงนะ
อืม
โอเค